สวัสดีจ้า วันนี้ได้ชะอมมาจากวันที่ไปเดินเล่น ตลาดคริสต์มาสในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จัดการล้างกันเลยเนี่ยตรงปลายตรงเนี้ยโอ้โหหนาม แหลมหนามคมมากค่ะต้องระวังใช้ได้เฉพาะ ยอดของชะอมนะคะ นี่เลย ทั้งถุงได้แค่นี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าใส่กับไข่เจียว2ฟองเนี่ย ไข่2ฟองตรงเนี้ย ปกติจะไม่กินเลยล่ะค่ะชะอม ถ้าจะให้ซื้อนี่ไม่กินเลย ถ้าอยู่ที่เมืองไทย คือไปเจอคลิปที่คนเขาเจียวไข่ใส่ชะอมโดยคือไม่ผสมในไข่นะคือแยกทอดนะคะ คือเราจะแยกคือจะเอาชะอมนี้มาผัดก่อนให้มันสลดนะคะ แล้วเราถึงจะตามด้วยไข่เอามาโรยทับตรงชะอมที่เราผัดไว้ กลิ่นนี้แรงมากค่ะ แรงกว่าทุเรียนอีกทุเรียนนี้ยังไม่แรงขนาดนี้นะ แต่กลิ่นชะอมเนี่ยโหแรงมากเลย ได้กลิ่นแล้วเหมือนผิดสำแดงเหมือนแบบ ผะอืดผะอมนะคะ ซื้อมาแล้วก็ต้องทำกินนะคะ เสียดายของ อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาส่งมาให้เรากินได้ นี่เลยค่ะชะอมสลดแล้วเราก็ตามด้วยไข่เจียวที่เราปรุงรสไว้แล้วโรยเข้าไป ดูน่ากินนะคะ ดูน่ากินและมีประโยชน์ เสียอย่างเดียวก็คือกลิ่นแรงมากๆนี่แหละค่ะ สงสารคนในบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านค่ะ เพราะกลิ่นอันนี้มันจะออกทางปล่องอาหารใช่ไหมคะ เขาคงจะคิดว่าโอ้ยายหัวดำนี่ทำอะไรกินอีกเนาะวันนี้ กลิ่นทำไมแรงจัง นี้ก็มียายหัวดำอยู่นี่แหละค่ะ คนหนึ่งนี่แหละค่ะ มีคนเดียวนี่แหละ ก็อร่อยนะคะ กลิ่นแรงไปหน่อย คือ ทอดไข่เจียวอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้วค่ะ คราวหลัง คราวหน้าก็คงจะแบบบ๊ายบายแล้วค่ะ กลิ่นชะอมแรงมาก นี่ค่ะ ซุปเห็ดฟาง เป็นแบบผิดกระบูนไปเลยค่ะ ผิดสำแดงนะคะ คนเขาที่เรียกเขาเรียกกันผิดสำแดง ทางอีสานเขาจะเรียกแบบผิดกระบูน ซื้อมาแล้วทำแล้วก็กินมาค่ะ มากินไข่เจียวชะอมกับข้าวสวยร้อนๆกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดี